กราบสวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่ติ๋วค่ะ แม่ติ๋วหรือว่าป้าติ๋วเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าเขาหาบของมาให้เนาะค่ะ หาบมาให้ฮอดบ้านค่ะ เรื่องราวความฝันของแม่ติ๋วเพิ่นจะให้โชคให้ลาภแนวใดก็ไปฟังเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของแม่ติ๋วค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ คุณยายติ๋วค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะแม่ติ๋วค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามฝันต่องวดของคุณยายติ๋วเนาะค่ะ หลังจากคุณยายติ๋วปล่อยตัวเลขไปงวดที่ผ่านมาเนาะคุณยายเนาะ890 ค่ะท่านผู้ชม กับผีมาตีตัวเลขให้เนาะคุณยายเนาะว่าหอยนี่หาบักหอยสามหน่วยค่ะผีก็ใส่กระสุนแตกสามโตวแล้วค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดติดตามคลิปของคุณยายติ๋วก็สิมีโชคมีลาภกับคุณยายกันทุกคนอยู่เนาะค่ะเนาะ งวดนี้งวดวันที่สิบหกนี่สิบหกกรกฎาคมนี่คุณยายเพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชมสิมาแบ่งปันแนวทางฝันต่องวด เรื่องเล่าวสิเป็นจังไดก็ให้คุณยายเพิ่นเว้าให้ฟังค่ะ คุณยายฝันว่าจังไดคะ
โอ้ย ฝันว่าเขาหาบของมาให้เมื่อคืนนี่ หาจักมันหาบอิหยังอะจื่อก็บ่ได้ในอันหูกะตานั่นหาบมาแบบแอะแอ่นมาก็แต่ซอยพุ่นละขึ้นมาก็มาวางไว้ว่าสิเอาไปให้ไผแหน่ล่ะนี่บ่ได้ให้ไผดอกให้แต่โตนั่นล่ะเพิ่นว่า ว่าเห็นมันหลายก็เลยถามว่าปันให้ไผแหน่บ่ได้ให้ไผมาให้โตผู้เดียวเพิ่นว่า
ค่ะ มีอิหยังแหน่ค่ะอยู่ในกระตา
บาด มันจื่อบ่ได้เต็มอยู่มันหั้นจื่อบ่ได้ยังมันหลง
แต่ว่าหั้นเป็นของเนาะ
เออ
เป็นของกินของหยังนี่บ่
ของเต็มตา
หาบมาแอะแอะตัวหักหลงยังว่า
ตอนฝันนั่นก็รู้อยู่ว่าเป็นหยังพอตื่นขึ้นมาแล้วจำบ่ได้ว่ามีหยังในกระตา
เออรู้อยู่ว่าฝันว่าฝันหามอิหยังมารู้อยู่เดะคนก็รู้ว่าพลิกคิงแล้วว่าหลงมิดซีรี
ค่ะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณยาย
เป็นผู้หญิง
ผู้หญิง ผู้เฒ่าบ่คะ
รุ่นเดียวกันกับยายนี่ล่ะ
อืม
โอ้ยแสบตาเดะ
หาบมา หาบมาส่งฮอดหน้าบ้านเลย
อืม
เพิ่นมาคนเดียวบ่ยาย
เออเพิ่นก็หามาคนเดียวเพิ่นเราก็นั่งจั่งซี้ล่ะเพิ่นก็มาวางไว้นี่นี่
ค่ะ
ซ้ำว่าเพิ่นหาบมาส่งฮอดเรือนเนาะ
โอ้ก็จั่งว่า อั่นถามเพิ่น อุ้ยสิเอาไปให้ไผแหน่ล่ะบ่ได้ให้ไผดอกเอามาให้โตผู้เดียวเพิ่นว่า
ค่ะ พอแต่ตื่นพอพอแต่ตื่นขึ้นมาก็
พลิกคิงว่าหลงมิดซีรี
พลิกคิงลงไปบัดนี้ว่าสิจำเอาความฝันเนาะ
เออ
ก็จำบ่ได้แม่นบ่
จำบ่ได้ยังว่า แต่ประธานพลิกคิงจำได้ได้ว่าอิหยังในกระตาหมอนั่นหาบอิหยังมาให้ก็จำคนได้อยู่ได้เดียวนี้
แต่ว่าหั้นเป็นของดีแม่นบ่เป็น เป็นของอยากของกินเป็น
สิแม่นสิแม่นเป็นเห็ดเดี๋ยวนี้
คลับคล้ายคลับคลาว่าเป็นเห็ด
เออเป็นเห็ด
ค่ะ
แต่ว่าหากหาบหนักมาเลยได้เดี๋ยวนี้
หาบมาส่งหอดเฮือน
เออ
หามาจักกะตาคุณยาย
สองแล้วล่ะจะหาบได้เนาะ
สองตะ
ค่ะ
ทั้งหน้าก็พายกระตาพายทั้ง
ค่ะ
ค่ะ
หลังกระตาพาย
แต่ว่าเล็กน้อยรุ่นคู่มือนี่บ่จักหาบรู้จักแต่แบก
เออก็รุ่นเรานี่แหละ
เกี่ยวเพิ่นว่าหาบมาจักกะตามันก็หาบเป็นคู่เนาะ
เออก็หาบเป็นคู่นั่นล่ะ
ค่ะ
หามาเป็นครู
แต่มันก็ตา ก็ตามนเนาะปากมันมนก็ตีว่าเป็นศูนย์ตั่วเว้ย
ค่ะ ค่ะ ถ้างวดนี้คุณยายสิแบ่งปันแนวทางสิแบ่งปันตัวใดคะ
แต่ว่าหลักเก่ามันสิมาอยู่บ่มักอยู่50นี่
มักห้าศูนย์
หมอดอิน
ผู้เฒ่าก็สิเป็นเก่าเนาะ
เออก็สิเป็นเก้าก็บ่รู้
ค่ะ
แต่ว่ามัก50อยู่
ค่ะ แต่คุณยายมักก็มักห้าศูนย์
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ผู้เฒ่าผู้หญิงเนาะคุณยายเนาะ ตัวเลขที่คุณยายสิให้ก็เก้าห้าศูนย์นี่
คิดว่าอีหนูแปลให้ก็คันว่าผู้เฒ่าเป็นเก้าก็เอา950นั่นตั่ว
เก้าห้าศูนย์เนาะ วันนี้ตัวเลขในใจเพิ่มเติมว่าฝันก็มีผู้คนหาบตะกร้ามาให้นี่ เป็นผู้เฒ่ารุ่นราวคราวเดียวกันนี่ คลับคล้ายคลับคลาว่าเห็ดนี่ คุณยายสิให้ตัวใดอีกเพิ่มเติม
โอ้ยเว้ย มัน มันก็บ่ได้ว่าตัวใดว่าตัวนี้ล่ะเรามักอยู่นี่
เก้าห้าศูนย์นี่
คันแม่นอีหนูว่า
ตัดเอาเนาะ
มันเป็นสี่มันเป็นสี่ก็เราบ่เคยแปลเป็น อันหญิงเป็นสี่เนาะ
ค่ะ
ตามที่ฝันคุณยายแปลผู้หญิงเป็นตัวใด
บ่เคยแปลจักเทื่อแปลแต่เด็กน้อย
อืม
เล็กหน่อยเป็นหนึ่งเนาะ
เออ
แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยไปเอาหมองใดหมองใดเพิ่นก็แปลเป็นสี่นะ
ค่ะ
อืม
ตามผู้เพิ่นเคยฝัน
เรา
ค่ะถามคนเคยฝัน
เราสิจื่อไว้
ค่ะ
ค่ะ
แปลเป็นสี่นี่
ค่ะ ผู้หญิงนี่ก็คือน้ำซีเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าผู้หญิงหาบของมาให้นี่ก็เป็นผู้เฒ่าก็สิเป็น
หาบห้าหาบหกเนาะ
อืม
ค่ะหาบหา
ผู้เฒ่าอีก
เอา เอาลองเบิ่ง694นี่
หกเก้าสี่เนาะคุณยายเนาะ
บ้านเลขที่ก็123มาปลงไว้นี่สิบ่ออก อั่น12ซะบ่
เนาะ
รอบต่อไปนี่
ก็บ่แน่เนาะเพิ่นหาบมาฮอดเรือนเนาะ
เออ โอ๊ยก็ยังมาปลงไว้นี่ยังว่า
ปงไว้หน้าบ้านเลย
เออ มาปลงไว้เลย คือเพิ่นหนักเพิ่นปลงไว้แบบนี้เดะเพิ่นหนักเพิ่น
ทิ่มลงจั่งซี้บ่
คุณยายก็นั่งอยู่นี่นี่
ตั้งไว้ ก็นั่งย้อนขาอยู่นี่แหล้ว แล้วก็นั่งแนมเพิ่นหาบมาแต่พู้นติล่ะความฝันน่ะ
อื มค่ะ
ค่ะ ไปพ้อกันอยู่กลางทางแม่นบ่
บ่ได้พ้อเพิ่นหาบมาเองเราก็นั่งอยู่นี่
หาบมาก็แว่เขาเลย
เออ โอ้รถเหยียบคอเลยบัดนี้
หาบมาก็เพิ่นก็แว่เข้ามา
เออ เราก็นั่งแนมซี้แหล้วแล้วหาบมาก็ขึ้นมานี่ก็มาปลงไว้เราก็นั่งหย่อนขาอยู่ติล่ะ
ค่ะ
แต่ว่า โอ๊ยเสียใจมันหลงเด้ว่ะ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นเพิ่นหาบมาส่ง
เออเพิ่นว่า ยายก็ถามว่าโอ้ไปให้ไผล่ะแหน่คือหลายแท้บ่ได้ไปไผดอกเอามาให้อันโตนี่ล่ะผู้เดียวนี่ล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ ก็ถือว่าฝันดีเนาะนั่งอยู่เพิ่นก็มีคนหาบของมาให้เนาะ
อืม
แต่ว่าก็อยากให้ท่านผู้ชมกันไว้นำแหน่เนาะ
อืม
แต่ก็ถ้าท่านผู้ชมท่านใดแปลได้ตัวใดก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะส่วนตัวคุณยายนี่คือว่าปากมันกลมๆก็เลยว่าเป็นศูนย์แม่นอยู่บ่คะ
กะตาสองหน่วยเนาะบ่เอาดอกเอาแม่นศูนย์ล่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตะกร้าเพิ่นหามาก็สองหน่วยเนาะ
ค่ะ เพิ่นก็บ่เคยฝัน ตีตะกร้าบ่เป็นเนาะ
อืม อืม คนเฒ่าโบราณตีบ่เป็นดอก
ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านตีเป็นก็คอมเมนต์ใต้คลิป
เออ
ค่ะ อายุคุณยายจักปีแล้วคะ
หกสิบห้า
อายุหกสิบห้าเนาะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่มีแหล้วมันก็พันได้ส่ำนี้จื่อก็บ่ได้คัก
ค่ะ
จื่อได้คักของมันสิม่วน คือพันนั้นสั้นๆเลยจะเจาะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขที่เราให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สรุปตัวเลขของแม่ติ๋วเนาะค่ะ ตัวเลขของแม่ติ๋วค่ะเก้าห้าศูนย์ค่ะหกเก้าสี่ค่ะ เพิ่นฝันว่ามีผู้เฒ่าหาบเฮ็ดมาให้เนาะค่ะ หาบเฮ็ดมาให้ฮอดบ้านค่ะสองกระตา เพิ่นได้ตีเลขเป็นเก้าห้าศูนย์หก เก้าสี่ค่ะ บ้านเลขที่ของเพิ่นหนึ่งสองสามอายุของเพิ่นหกสิบห้าปีเนาะค่ะวันที่สิบหกกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำเนเดอร์ค่ะ ถ้าบ่ท่านได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากส่องป้าบนคนอีสาน กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกามีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โศกๆหมานๆลำลำรวยๆหิ่งหิ่งปังปังๆ กับตัวเลขของเมติ๋วเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ